สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาดูตัวขวดขนาด 1.1 ลิตรนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยก็จะมีสีขาวสีกรมแล้วก็สีชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะแถมฟรีสติกเกอร์ให้นะ จะเป็นแบบสุ่มสติกเกอร์เนาะแล้วก็จะมีสายนะคะ สายสะพายปรับระดับขวดได้นะ แล้วก็นี่จึงมีหูหิ้วให้ แล้วก็ฝาตัวนี้สามารถเปิดปิดล็อกได้นะคะ แล้วก็มีหลอดข้างในขวดทุกอันเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ มีสายสะพายให้ทุกอันเลยนะนี่ข้างในเขาก็จะมีด้วยหลอด มีสติกเกอร์ให้แบบนี้นะคะ ใช้สแตนเลส304 นะ เก็บความเย็นได้นาน 6-12 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีประกอบหลอดเด้อลูกค้า ไปดู รีไปดูใหม่เนาะ นี่ปิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำการตกแต่งขวดกันให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูเลย นี่เราก็ติดสติกเกอร์ไปเลย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ ทางร้านสุ่มสติกเกอร์ไปให้นะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะ นี่ก็จะติดไปแบบ สไตล์ใครสไตล์มันนะเนาะนี่ทั้งหมดมีให้เลือก3สีนะคะ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ได้ที่ตะกร้าได้เลยนะ นี่ ของมีพร้อมส่งจ้าให้ดูก่อนให้ดูก่อน เป็นการตัดสินใจซื้อได้เลยเด้อ